ว่าจะไปรักษาที่อิสราเอลเลยนะ
ไปนาไปไหนอ่ะ
ใช่ เขาขี่รถม้าไปเลย โอ้โห ดูสิเขาขี่รถม้าปวดข้ออันนี้มันเอฟเฟกต์โอเวอร์เกินไปละ
อืม เออ
เมื่อกษัตริย์อิสราเอลได้ยินจดหมายพระองค์ก็ตกพระทัยมากเลยเพราะว่า บอกว่าโอ้จอมกษัตริย์นาอามานจะมารักษาที่นี่เลยล่ะ โอ้ยอดขุนพลคนนี้เขาจะมาแอบอ้างฆ่าเราหรือเปล่า โอ้โหนาอามาน
เขาไปตุ่มตุ่ม
ทำยังไงดี ใช่เขาเป็นตุ่มๆเต็มไปหมดเลย
วัดกลัว
โอ้โอ้บะจะเบื่อ เจ็บ
น่าวัดกลัวตุ่มตุ่ม
เออ นี่ไงเห็นไหมเนี่ย ดูวิธีการรักษาแล้ว นาอามานจึงมาหาเอลิชา
เขาร้องไห้ไหม
นี่ร้องไห้เลยบอกว่า แต่เอลิชาให้คนใช้ออกมาแล้วก็บอกว่า ให้ท่าน ไปจุ่มตัวที่แม่น้ำจอร์แดน
เขาไปดูตรงไหน
ใช่เนี่ยเดี๋ยวตุ่มๆเต็มๆเลย
ครับค่ะ
แล้วก็ไปจุ่มอยู่ในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง เพื่อจะรักษาให้หาย โอ้นาอามานโกรธมากได้ยินแบบนั้น
โอ้
เฮ้ย ประเทศอียิปต์ของฉันไม่มีให้จุ่มแล้วยังไงมาจุ่มที่นี่ ที่อื่นสะอาดกว่า ไอ้ยะ คนใช้จึงบอกกับนาอามานว่า นายท่าน ถ้าเรื่องเนี้ย ไอ้ เออ โอเวอร์เหลือเกินอ่ะ ไปนายท่าน ท่านต้องทำสิ่งที่ผู้เผยวจนะบอกนะ แล้วท่านจะหายเพราะว่าเรื่องนี้ง่ายมาก ท่านลองไปทำดูไหมล่ะ นาอามานจึง ไปจุ่มลงในน้ำเห็นไหม
อืม
ตุ่มตุ่มหายหมดเลย ว้าว
เขาไม่ตุ่มตุ่มไหม
หายแล้วนี่ไง เขาจุ่มในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง
เออ ค่ะ
เขาจึงหายดี โอ้โห ว้าว นาอามานจึง
ใครรักษาใครรักษาเขา ใครรักษาเขา
เขาเจ็บไหม
ไม่จับ ต่อมานาอามานหายเสร็จแล้ว นาอามานจึงเอาแก้วแหวนเงินทองมาให้กับเอลิชาแต่ไม่หมด แต่เอลิชาบอกว่า
ขยะ
เราไม่รับของขวัญเหล่านี้ จึงเอาให้กลับไป แต่พอเนี่ยดูสิ นาอามานขณะที่นาอามานเดินทางกลับไป
อืม เดินกลับไปเหรอ
คนใช้ของเอลิชาชื่อเกฮาซี
คือ
ก็เกิดความโลภอยากจะได้ข้าวของของคนอื่น จึงไปหา
โอ้
นาอามานบอกว่า ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่เอาแต่ผมจะเอาของเอง
ของเหรอ
ใช่
น
เกฮาซีก็เลยไปเอาของ พอเกฮาซีไปเอาของกลับ